สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่า ยูโรปาลีก พี เอส วี ไอโอเฟนครับ เสมอกันทางด้านโบโดกิมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เฟเนบาเช่เอาชนะด้านเดนโมเคียฟไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอส เจ เค ฮิลซิงกิพ่ายกับทางด้านเรอัลเบติสไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ยูเนียนเบอร์ลินพ่ายกับทางด้านแซงกุริตไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เอฟ ซี ซูริกพ่ายกับทางด้านอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เอ อี เค ลานาคานะครับพ่ายกับทางด้านแลนไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โลโกโดเลตรัดเก้าเอาชนะด้านโรม่าไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มันโม เอฟ เอฟ พ่ายกับทางด้านสปอร์ติ้งบาก้าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง โอโมเนียนิโคเซียพ่ายกับทางด้านเชอริติลาโพไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม สตอมการ์ดเอาชนะด้านมิทแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ น้องเอาชนะด้านโอลิมเปียกอสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เฟราวารอสซี่เอาชนะด้านแทบซอนสเปอร์ไป สาม ประตูต่อ สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ลาซิโอเอาชนะด้านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป สี่ ประตูต่อ สอง ไฟบวกเอาชนะด้านคาราบักไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเซเวนาชเวดาพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ในส่วนของกลุ่ม A ครับ อันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสอง พี เอส วี ไอโอเฟนครับ หนึ่ง นัดมี หนึ่ง แต้ม อันดับที่สามโบโดกิม หนึ่ง นัด หนึ่ง แต้ม อันดับที่สี่ซูริก หนึ่ง นัดยังไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม B ครับ อันดับหนึ่งเป็นแลนครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองเฟเนบาเช่ หนึ่ง นัด สาม แต้ม อันดับที่สามเดนาโมเคียฟ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่ครับ เอ อี เค ลานาคาครับ หนึ่ง นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม C ครับ อันดับหนึ่งลูโกโดเลตรัดเก้าครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองเรอัลเบติส หนึ่ง นัด สาม แต้ม อันดับที่สามโรม่า หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่ครับ เอส เจ เค ฮิลซิงกิ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม D ครับ อันดับหนึ่งบาก้าครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามด้วยอันดับสองครับ แซงกิริตนะครับ หนึ่ง นัดมี สาม แต้ม อันดับสามเป็นมันโม่ครับ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่ยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม E ครับ อันดับหนึ่งเรียวโซซิดัด หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามด้วยอันดับสองเชอริฟเตราโพครับ หนึ่ง นัดมี สาม แต้ม อันดับที่สามแมนยู หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่โอโมเนียนิโคเซียครับ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม F นะครับ อันดับหนึ่งโลเป็นขอประทานอภัยครับ เป็นลาซิโอครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ตามด้วยอันดับสองสตอมการ์ดครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม อันดับที่สามเฟเยนูร์ดครับ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่ครับมิเทแลนด์ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม G นะครับ อันดับหนึ่งเป็นไฟบวกครับหนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่สองน้องครับหนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่สามโอลิมเปียกอสครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สี่เป็นทางด้านคาราบักหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม H นะครับ อันดับหนึ่งเป็นโมนาโกครับหนึ่งนัดครับสามแต้ม อันดับที่สองครับเฟเรนวารอสซี่ครับหนึ่งนัดสามแต้ม และอันดับที่สามครับเลสตาเบลเกตนะครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ส่วนอันดับที่สี่แทบซอนสเปอร์หนึ่งนัดไม่มีแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกฟิออเรนติน่าเสมอทางด้านของลีกาสฟุตโบล่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งบียาร์เรอัลนะครับเอาชนะด้านเลดพอร์ตนันไปสี่ประตูต่อสาม ทางด้านของ เค เอฟ บิลกินีนะครับเสมอทางด้าน ซี เอฟ อาร์ คูไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง Heart of Midlothian นะครับพ่ายกับทางด้านอิตันบูบุริเชกไปศูนย์ประตูต่อสี่อันเดอร์เลตเอาชนะด้านซินเคบอกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ออสเตรียเวียนนาเสมอกับทางด้านของโปเอลเบียเชวาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สโลวาโกเสมอทางด้านปาติซานเบลเกตไปสามประตูต่อสามหนีเสมอกับโคโลนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะด้านสเตอัวบุคาเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่งดานิโปพ่ายกับทางด้านเอแซดอักมาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแซมล็อกโรเวอร์เสมอกับทางด้านยอร์การ์เด้นไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี บาเซิลครับเอาชนะด้าน เอฟ ซี ฟินิกไปสามประตูต่อหนึ่งวาดูสเสมออาโปเอลลิมาซอลนะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โมนเสมอกับทางด้านกินนะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ชีวัตสเปอร์เสมอสลาเวียปาร์คไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสโลวานปติสวะสลาวานะครับเสมอกับทางด้าน เอฟ เค ซันกิริสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งครับในส่วนของกลุ่ม A ครับอีตันบูบิลิชิกนะครับ <coughs> หนึ่งนัดสามแต้มตามด้วยอันดับสองครับลีการ์ดครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สามฟิออเรนติน่าหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สี่ฮาร์ทออฟมิเทเลียนครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม B นะครับอันดับหนึ่งเวสต์แฮมครับหนึ่งนัดสามแต้มตามด้วยอันดับสองอันเดอร์เลตหนึ่งนัดสามแต้มอันดับที่สามซิงเคบอกครับหนึ่งนัดไม่มีแต้มอันดับที่สี่ครับทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ Cool นะครับเออขอประทานอภัยครับเป็นทางด้านของ เอฟ ซี เอส บี นะครับหนึ่งนัดมีศูนย์แต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม C นะครับอันดับหนึ่งเป็นบียาร์เรอัลครับหนึ่งนัดสามแต้มตามด้วยอันดับสองฮาโปเอลเบเชวาหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับที่สามออสเตรียเวียนนาหนึ่งนัดหนึ่งแต้มส่วนอันดับที่สี่เลฟพอร์ตนันหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม D นะครับอันดับหนึ่งปาติซานเวลเกตหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สองสโลวาโกหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สามโคโลนครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สี่เป็นนีสหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม ในส่วนของกลุ่ม E นะครับอันดับหนึ่งเป็นเอแซดอักมาครับหนึ่งนัดสามแต้มตามด้วยอันดับที่สองครับฮาโปเอล ลิมาซอลนะครับหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้มอันดับที่สามวาดูสครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มส่วนอันดับที่สี่ดานิโปหนึ่งนัดไม่มีแต้มในส่วนของกลุ่ม F นะครับอันดับหนึ่งเป็นยอร์กาเด้นครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สองโมนหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สามแซมล็อกโรเวอร์ครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สี่เกนนะครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม ในส่วนของกลุ่ม G นะครับอันดับหนึ่งเป็น ซี เอฟ อาร์ คูนะครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สองซาราเวปาร์คหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สามครับเป็นบอสคานีครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สี่ชีวัสเปอร์หนึ่งนัดหนึ่งแต้มส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งเป็นบาเซลครับหนึ่งนัดสามแต้มอันดับที่สองซันกิริตหนึ่งนัดหนึ่งแต้มอันดับที่สามสโลวานปฏิสลาวาครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้มส่วนอันดับที่สี่ครับเป็น เอฟ ซี ฟินิกครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ